ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแม่เข้าหรือยัง
ของ หนู
เพิ่งมาเหรอ
เพิ่นเอาคิวมาเห็นคุณย่า23จ้ะ นี่คิวคุณย่า เดี๋ยวหนูจะได้ตรวจที่หลังคุณย่า
ค่ะ
ว่าอยากอัน
เออ
ไหนบัตรคิวคุณย่า22เอ้า
กินข้าวไปล่ะ บางหันพากันจอดกินข้าวอยู่เขาแสนกวาง
หาย เขาแสนกวาง
เขาแสนกวาง
<laughs> คุณย่าเอิ้นเขาแสนกวาง นี่ค่ะบัตรคิวคุณย่า
กินข้าวกับ
คุณย่ามาถึงคลินิกแล้วจ้ะ
ไก่ย่างส้มตำตำบักทั่ว
ก็เลย
กลับไป หวยลาออกเด้64 46
อืม วันนี้เท่าไรก็
23
23
โอ้ใครจะไม่ได้ซื้อ23ไป หวยลาว
เดี๋ยวต้องถามคุณย่าจักหน่อยว่าไปแสดงหนังคายอ้อเป็นจั่งใดน้อจ้ะ
อ๋อไปเข้าฉากเหรอ
เข้าฉาก
เข้าฉากวันที่ไปวันที่19แล้วก็เข้าฉากวันที่ 20ก็ถือว่า
อ่าฮะ
จบเจม คือ
สะบักสะบอมเติบอยู่
หมายถึงว่าก็คือ เขาปิดฉากเป็นที่เรียบร้อยแล้วปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ จ้ะ
คายอ้อ
ฝาก FC เลยค่ะคุณย่ามื้อใดลงสู่จอ
ฝาก FC นำเด้อค่ะประมาณ ตอนนี้เพิ่นก็สิไปตัดเพิ่นก็สิไป ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นก็สิไปกลั่นกรอง
ค่ะ
หนังคายอ้อ
ค่ะ
พวกดาราพวกที่แสดงร่วมกันหมด ก็ถือว่าเป็นปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยเปิดกล้องก็ประมาณ
จ้ะ
วันที่28สิงหาคณะ
จ้ะ ทุกโรงภาพยนตร์
ทุกโรงภาพยนตร์
ทั่วประเทศโอ้ยอ่อนซ้อนหลาย
แฟนคลับ FC ทั่วโลกอะผู้เพิ่นเหมาแล้วเพิ่นก็สิจอบถ้าเบิ่งเนาะ
ค่ะ
นั่นออกแท้นั่นออกแท้ก็สิว่าเด้เนาะ
ผู้เหมาก็มี ค่ะ
แต่ว่าซุมบ่ทันเหมาก็ฟ้าวเหมาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมี น้ำใจผู้ใดมี ให้กำลังใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็หนังคายอ้อ
จ้ะ
อยากมาเหมาเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นรอบก็เชิญได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะตั้งแต่นี้ไป
จ้ะ
บ่ว่าสิเป็นผู้เพิ่นมีน้ำใจเพิ่นอยากเหมา แล้วเพิ่นก็อยากมาให้กำลังใจของหนังคายอ้อแล้วก็ร่วมกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสำหรับผู้เหมาแล้วเนาะ
จ้ะผู้เหมาแล้วก็หลายบ่
เหมาแล้ว ผู้เหมาแล้วก็หลาย
50กว่าคิว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง <coughs> ผู้ที่มาเหมาแล้วผู้เพิ่นมีน้ำใจก็ขอบพระคุณเป็นอย่างหลายเด้อค่ะเด้อสาธุ
จ้ะ
ขอให้คายอ้อโด่งดังให้ได้เป็นพันๆล้าน
ค่ะ บัดนี้สัมภาษณ์คุณย่าเพิ่มเติมนะคะตอนนี้คุณย่ามาอยู่กับคุณหมอจรแล้วได้แข็งแรงได้ไปถ่ายหนัง
ค่ะ ก็ถือว่า
เว้าให้พี่ๆน้องๆฟังนำแหน่
อาการดีขึ้น
จ้ะ
ที่ว่า มารักษาตัวอยู่ตรงนี้กับหมอจร
จ้ะ
ถือว่าอาการดีขึ้นมากๆเลยค่ะพี่น้องคะ
ค่ะโอ
ตอนนี้คุณนายแม่ก็ประมาณ
้
70-80% แล้วล่ะ
นานคุณนายแม่
ก็ถือว่าดีขึ้น
การันตีได้ว่า80แล้วนะคะ
ค่ะค่ะค่ะก็ถือว่า จากที่ว่า ผู้เพื่อนสาวเพิ่นพาเข้าห้องน้ำ
เพื่อนสาว
เปลี่ยนแพมเพิร์ส
จ้ะ
หลังจากที่ว่าไปเข้าห้องน้ำด้วยตัวเองบ่ได้
น่ะ
ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวนี้ช่วยเหลือตัวเองได้
ช่วยเหลือตัวเองได้ทุก
อืม
คือเข้าห้องน้ำได้
อย่าง หิวข้าวบ่อยแล้ว
การอยู่การกินอันนั้นอันนี้
ห่าน
หิวข้าวรู้สึกว่าความอยากก็มีแล้วเด้
ห่าน
อยากกิน
ตะกี้ซื่อๆบ่ค่ะ
แต่กี้เอามาให้มีแต่เฮ้อ
ฮะ
บ่อยากกินหน้านี้บ่อยากกินอาหาร
นี่แหละ
เบื่อ เดี๋ยวนี้มีแต่คิดอยากเลย คิดอยากกินนั่นกินนี่คือจังว่าหั่นล่ะ โอ้ย3 โมงกว่าแล้ว9 โมงกว่าแล้วฮอดหิวข้าวสูเห็นว่าคุณย่าโพสต์นั่น
จ้ะ
หิวข้าว
หิวข้าวหิวข้าวก่อนเวลาลูกหลานหาให้
หิวข้าวหิวข้าวก่อนหม่องสิจอด
โอ้ยสุดยอด จ้ะ
<laughs> บัดนี้ก็เลยมาฮอดอันฮอด ร้านเจ๊เข็มเนาะ
เจ๊เข็ม
จ้านเจ๊เข็มหม่องเคยกินแต่งวดก่อนนั่น
อา
ไก่ย่างเพิ่นแซ่บเด้พี่น้องผู้ใดมาก็ไปจอดกินหั่นเด้อ
นั่นโฆษณา
โปรโมทร้านให้เล่านำ
โฆษณาให้เจ๊เข็มนำ
โปรโมทร้านให้เจ๊เข็มนำว่าหั่นก็ซื้อมาแล้วว่าหั่นให้4-5 โตพุ่นล่ะ
อาสุดยอด
อันมีผู้ฝากมา
จ้ะ
เว้าให้เพิ่นฟังว่าร้านนี้แซ่บ
ค่ะ เบิ่งดูกิน
ไก่ย่างแล้วก็ตำบักทั่ว
กินอิ่มแล้วยังห่ออีก <laughs> บ่ได้หิวอีกหิว
ตำบักทั่วกินอิ่มแล้วห่อเด้อพี่น้อง
หิวอีกกินอีก <laughs> หิวอีกกินอีก
มีต้มปลานิลมีไก่ย่างมีตำบักทั่วมีลาบขมต้มแซ่บมีหมดค่ะพี่น้องคันผู้ใดไปก็
โอ้ ค่ะ
มาทาง
ก็
เขาแสนกวาง
เขาสวนกวาง
ไก่ย่าง
สวนกวางเขาสวนกวาง
ก็มาแวะเด้อพี่น้องเด้อร้านเจ๊เข็มเด้อร้านที่3 หลังจากที่ว่าเฮาปินหน้าไปทางอุดร
<laughs> อ้าวร้านเจ๊เข็ม อืมจ้ะ
นั่นล่ะ
แต่บัดนี้มารักษาบัดนี้ก็โอ๊ยบ่นพี่น้องถามหลายอยู่ติ
บัดนี้
หลาย
คุณย่า
คุณนายแ
อยู่
อืม
ม่มานี่ก็มื้อนี้ก็บ่แม่นเพิ่นหลายอยู่ติคิวที่เท่าใดนะ
หลายอยู่ใครก็ถาม
ไม่อ๋อนี่เอาคิว23
คิว23พี่น้อง
ค่ะ
มางวดก่อนคิวที่
อา
46มันก็ไปออกหวยลาวแหม
ป๊าดคุณย่าได้ 46เราบ่ได้มาจองคิวให้คุณย่าก่อน
พี่น้องอีหลี ไปออกหวยลาวนะคิวเนี่ย
อาๆๆ
บัตรคิวจองบัตรคิว
ไป
บัตรนี้
ตำลาวเรียบร้อย
บัตรนี้ได้ 23เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> บัดนี้ 23 23 ซุ่มซุ่มซุ่ม 23
<laughs> แต่ว่าหมู่เจ้า อย่าเป็นบ้าเด้อล่ะเป็นบ้า
นะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อย่าไปเป็นบ้านำข่อยเด้อ โปรดใช้ วิจารณะเว้าบ่เป็น
ยายาน
วิจารณญาณ
วิจารณญาณ
ในการรับชม
หมู่เจ้า ในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อหมู่เจ้าอย่าเป็นบ้าเป็นบอคือข่อย <laughs>
บ่ยากดอกจ่งไว้แต่ซื้อเลขใหญ่โลดบ่
เว้าให้ฟังซื่อๆดอก
เอาออกไปนี้ก็ไปเอาลอตเตอรี่เลย
ไปจอดกินข้าวบางหันก็กินแซ่บแซ่บคิดอยากสมอยาก
เมื่อกี้เบิ่งอยู่เด้คุณย่าปั้นเขาเบิ่งปั้นเขาคุณย่า
ก็ยังว่ากินเบิดแต่ว่า2-3 ปั้นพุ่นน่ะกินข้าวเหนียวแหม่
สุดยอดอีหลี
ผู้เที่ยกินข้าวสวยบัดนี้กินข้าวเหนียว
อันนี้ต้องขอบคุณบอสโจเอ๊ยบอสขอบคุณหมอจร
ใช่ขอบคุณหมอจรด้วย ที่ว่าเฮ็ดให้คุณแม่มีมื้อนี้เราก็อยากกินข้าวกินน้ำแซ่บๆเราก็เดินได้ย่างได้เหินได้
จ้ะ เป็นจั่งใด
จักหน่อยนี่ก็สิแล่นพุ่นละบาด
อายังแต่สิแลโอ้ไปขับมอเตอร์ไซค์น้อยได้แล้ว
แข็งแรงแล้วก็สิแล่น ครับอันมื้อก่อนนั่นไปตลาดไปจ่ายตลาดอยู่บ้านแพงนั่นล่ะ
จ้า ไหว ไป
ก็เลยว่าโอ้ยอั่นแม่อยากขับรถว่าซั่นดอกอยากขี่รถไปกับอันเลขาลุง เลขาลุงเป็นผู้นั่งผู้อันเขาเจ้าอันซุ่มเขาเจ้าแซวเนาะขับรถไปนำถนนหนทางเขาเจ้าว่าโอ้ยคุณแม่สุภาพเลาขี่รถได้เหรอตัวนี้
จ้า อ่ะ
ป๊าดคนป่วยขับรถให้คนดีนั่งพะนะว่า
เก่งแล้วเก่งแล้วบาดนี้เอาให้แข็งแรง
เอากะคุณนายแม่ก็อยากขับเนาะอยากออกกำลังกายก็เลยว่าจั่งซี้ดอก
นี่แหละ จ้ะ
ผู้นั้นก็แซวผู้นี้ก็แซวไปตลาดก็เหมาหมดแต่ว่าเป็นพันกว่าบาทพู้นน่ะ
นี่แหละนี่ จ้า
ไปตลาดไปซื้อของ
เออ
ซื้อไก่ซื้อกาซื้อผักซื้อหญ้ามาไว้ถ้ากิน ผู้ใดก็เอิ้นใส่ผู้ใดก็โอ๊ยมาเหมามาอุดหนุนให้แหน่เพิ่นว่าซื้อให้ผู้นั้นซื้อให้ผู้นี้เต็มตลาด
เด็ก นะ จ้ะ นี่แหละคือสิ่งที่
นี่ล่ะ
แม่เพชรอยากเห็นเนาะแม่ก็อยากพามาจั่งซี้ล่ะ
อันแม่เพชรกับอันคุณพ่อหยังเกาะ
<chuckles> เพชรแสงตะวันอันนี้คุณสุริยันค่ะเด้อ <chuckles>
พ่อสุริยันเพิ่นก็เป็น FC คือกันเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อสุริยันเป็น FC
เพิ่นก็เป็น FC คุณแม่สุภาพคือกันเด้
อันนี้แม่เพชรนี่แม่เพชรหน้าใหญ่ๆเนี่ย
เป็น FC คุณแม่สุภาพเหมือนกัน
จ้า
เพราะว่า ที่แรกก็สิอยากมาก็ได้มานี่ก็ย้อนเพิ่นนี่ล่ะมาหาหมอจรนี่ก็ย้อนแม่เพชรนี่ล่ะเพิ่นเป็น FC เพิ่นแนะนำมา แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ
ค่ะ
แฟนคลับคุณแม่แล้วก็แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนุ่มโจยมนินทร์
เป็นลูกศิษย์ หนุ่มโจพร้อม
นั่นแล้วโอ้ย
<chuckles> JO2
คันแม่นบ่มาก็เลยสิบ่เซาฮื้อใดบุ
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าบุญค้ำกันเนาะคุณแม่
เนาะ บุญค้ำบุญสู้
จ้า
บุญยู่บุญส่งเพิ่นก็เลยได้ให้มานี่ส่งให้มานี่
สายบุญจ้า มีแนวค้ำ
ก็เลยเป็นที่ว่าสิ่งดีๆ
จ้า
เฮาก็คิดดีทำดีมันก็เลยมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่
เป็นสายบุญ
ค่ะ
ร่างกายเฮาเนาะ
โอเค ครบ8 นาที
ค่ะ
มื้อนี้ก็พาคุณแม่มานำ
ของคุณย่า 10 นาทีแล้วเด้
เอามา
โอเ
พอแล้ว
ตัดเลยบ่
ค
พอแล้วค่ะ
เอาแม่
มันเป็น
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้
ตัดเอา
ที่ว่าข้อยเฮ็ดบ่เป็นดอก
แค่นี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคุณยายสิได้เข้าไปรักษาแล้วนะคะขอบคุณผู้เข้ามารับชมสุผู้สู่คนนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไม่
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่นำเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ